Happy birthday to you นี่นะคะงานวันเกิดน้องรวงนะคะ
โอ้ เออลองให้
มันบ่ถือ
ก่อน
หวียาวแรง
เอาไหมเอาไหมกูพันได้
ตาบอกซื่อๆกับว่าถือขี้เสียไปร้องเพลง
นี่อยู่
ฟ้าแต่บอกอีหมอยหัวมึงบอกหาที่แตกที่สันดอก
มาบ่เป็นหยังดอกเร็ว
เอา Happy birthday Happy Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday มึงว่ามันสิติดอยู่ติว้ายยัดเหลือง
แค่ผ่านผ่าดิ
โอ้โห
แค่ผ่านผ่า
เอาฟัง
โอ้ยกูหัวเด้อ เทียนเหลือง
โอ้
สนับสนุนด้วยเทียนเหลืองที่โบสถ์พระ
ว้าย
อ้าวเดี๋ยวเร็วเร็วเร็ว
วิ
เอาล้วง
เหลืองเป่า
อธิษฐานอธิษฐาน
หวีเป่ามันสิดับ
ค่อย อย่าเฝ้า
ดับ
อธิษฐานอธิษฐาน
นั่น
<laughs> บ่ได้เป่าดอกจ้า
เฮ้ยแต่ ไม่ได้เป่าดับไปนี่
มันล้มมึงสิมาจุดไฟตานล้มมันก็เป็นไปไม่ได้ล่ะโอ้ยอีนี่ก็เดินเนาะ กูก็เงิดคน
ยังไม่บูดีแล้ว
ไปล้วงไปเป่า
เป่าก่อนจังอธิษฐานก็ได้
เอาเป่าก่อน
นั่น
ล้มเป่าซอยแล้วโอเคถือว่าเป่า
หัวไรโพด
บ่เอาบ่เอาเอาเป่าก่อนเลย
เบิ่งมีแต่หัว
มึงสิคุ้มจุดจุดนี่
เอาไม่นี่เอาเยอะออกมาหลังให้แล้วเป่า
เออเออ
โอ้ยจุกไก่เฮ็ดไปทัวเนาะ
อุ้ยถ้าถามว่าเป้าแล้วก็ได้
แต่เทียนเหลืองกูก็เงิดไปแห้งหรอแม่
โอ้ยมันสีล้มไม่ยังกันละกัน
มันดับแล้วเป่าแล้วอธิษฐาน
มึงกูสั่นแม่ง
อีนี่ยังเป็นเบาหวานมือสั่น มึงอย่าลองไปเสียบต่อนะ
เออบ่รู้ว่า
ดูน่าจะกินตายเลย
ออกเงินน้ำมัน กูสั่น
ไว้จะมาว่าเก็บเงินย้อนหลังเด้อสู มื้อละ30 บาทติ
อืม
อุ้ยเอาเค้กดูเค้กเอาเค้กมาถ่ายหน้าหน่อยสิ
เอาตังเลย
ตั้ง
ขอบคุณมาก
สุดท้ายต้องแกะอันนี้ก่อน
ว้ายเห็นนี่
นี่มาก่อน
อ๋อกูเข้าใจแล้วอันจะไปขี่ห้องน้ำนี่ก็คือไปเอาเฮ็ดเค้กติ
ยี่หัวแมงเสือก
พี่สัตว์จ้าแต่
โอ้ยกูละว่าแล้ว
นี่สวยอ่ะมึง
นี่นะคะเค้กน้องรวงนะคะ
เผาผมพี่อาร์ละค่ะวันนี้
เอามาเอาเห็นแต่หนากันเบิ่งเบิ่ง
คนกินเป็นเบาหวานคนขายเป็นความดันนะคะ2 นาทีก็มีแหง เอาสิได้กินบ่นี่
หนาใหญ่ว่าสูคือเตอกันได้ดิ
สวยว่าสั่น
มันจะแซ่บแซ่บแต่แมงบ่
บ่แม่นมันซิมละติอีซ้ายอ่ะน่ะ
แมงเพิ่นบ่แถมสอนแถมยังให้เสือกไว้เนี่ย
สูบ่ซื้อเนาะ สูต้องซื้อดินี่ เอาเถอะ
หนึ่งสองสาม
ทำพิธีแก่โบนะคะ
เดมดาดาเดมแทมแท มแทมแทมแทม
ที่นั่นเด็กหน่อย
เอาอีนี่ของหมาเสย ซัวแท้ หนูนะคะ เปิดโบสแล้ว เสวยได้ค่ะ
ไอ้วันเอาไปมาผมต่อ
มึงก็ไปบัดผูคอมึงตายหลุด
ได้เดี๋ยวไปมาผมได้
Happy birthday to you. Happy
Happy birthday to you. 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 Happy birthday to you.